หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 โอเค พยายามนะ จับมือกันไว้ค่ะ ยังไม่ให้ปล่อยนะคะ มือค่ะ เราจะจับมือไปด้วยกันนะคะ ผาแหวเดินไปข้างหน้าค่ะ เดินข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอย ห้า หก เจ็ด แปด เอาเฉียงซ้ายค่ะ ไปกับมือที่จับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปล่อยมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมุนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปจับมือนะคะ ห้า หก ไปจับมือ ห้า หก เจ็ด แปด เอาแหละก็เดี๋ยวไม่นะคะ ก็จะเรียนไปแบบนี้ทางร้อง เดินหน้า